สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวมีนทุกท่านเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่กับคนสถานะเรารักเก่ากันนะคะ ก็ดูได้ทั้งลัคนาดูได้ทั้งราศีนะ การแบ่งวันที่ได้ทั้งตะวันตกและไทยนะคะ แต่ว่าเมย์ขอให้เป็นคนที่เลิกราคนรักแบบเด็ดขาดแล้วนะ ถ้าแค่ทะเลาะกันมีปัญหากันเนี่ย ให้ดูดวงคนมีคู่นะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดกันเลย กองแรกจะเป็นตัวตนนะคะของคุณมีน กองที่2ตัวตนคนรักเก่านะคะ แล้วก็บทสรุปค่ะ โห ท้ายสำรับดีมากค่ะ หกคทา หกคทาหมายถึงการ move on นะคะ ชีวิตที่ดีขึ้น การตัดสินใจที่ถูกต้องค่ะ การพักความสัมพันธ์หรือว่าการเลิกรา เป็นสิ่งที่ตอบโจทย์แล้วนะคะ ทั้งตัวคุณและเขานะคะ มาดูรายละเอียดกันดีกว่า โอ้ ไพ่เดทขึ้นมาใบแรก ก็อย่างที่บอกค่ะว่า เมื่อตัดสินใจจบนะคะ ให้มันมี transformation มีจุดเด็ดขาดเนี่ย มันก็ทำให้คุณได้ move on กันได้นะ โดยเฉพาะทางฝั่งคุณนะ จบเพื่อเริ่มต้นใหม่ ตอนนี้ก็คือเลือกที่จะเริ่มต้นใหม่กับตัวเองนะคะ สองเหรียญกลับหัวนะ ชั่งใจอยู่นานนะ กว่าจะเลิกได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ว่าเมื่อตัดสินใจเลิกแล้วเนี่ยนะคะ เด็ดขาดแล้วเนี่ย คุณก็โล่งอกนะคะ มี balance มากขึ้นนะ แล้วก็มี6ถ้วย อย่างไรก็ตามไม่ได้คิดถึงเขาในแง่ลบแบบว่า 100% ยังมีเรื่องดีๆที่เคยทำร่วมกันนะคะ แล้วก็เลยทำให้สบายใจนะคะ เริ่มต้นกับตัวเองใหม่ move on แต่ก็ยังคงเก็บความทรงจำที่ดีเกี่ยวกับคนรักเก่าอยู่ คิงถือเหรียญนะ อันนี้เป็นไพ่ที่ดีมากเลยนะ คุณมีความมั่นคงทั้งในทางจิตใจของตัวเอง แล้วก็ในเรื่องของการใช้ชีวิตทั่วไปด้วยนะคะ บางคนเนี่ยจะอยู่กันมานานหรือว่าแต่งงานกันแล้วเนี่ย การที่กลับไปเป็นคนโสดบางคนเนี่ย ก็อาจจะมีเรื่องราวความไม่มั่นคงต่างๆ เศรษฐกิจอะไรต่างๆ แต่ว่าสำหรับตอนนี้ตัวคุณมีนเนี่ยมีความมั่นคงแล้วนะคะ สบายใจ และคุณก็มีความเป็นผู้ใหญ่มากพอที่จะมีความรู้สึกที่ดี เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อคนรักเก่าได้เช่นเดียวกันนะ อย่างที่บอกว่ามันมีไพ่6ถ้วยขึ้นมานะ ความทรงจำดีๆยังคงอยู่ มาดูเขาบ้างค่ะ The Strength ที่กลับหัวนะคะ ก่อนหน้านี้คนคนนี้เป็นคนที่ดื้อมากๆเลย เอาแต่ใจไม่ยอมใครเลยนะคะ โดยเฉพาะไม่ยอมคุณ แต่ปัจจุบันเขาเปลี่ยนไปแล้วนะ เขาอ่อนลงนะคะ คุยได้นะคะ แล้วก็มี Justice ที่กลับหัว ถึงแม้ว่าเขาจะรู้สึกว่าการเลิกรากันเนี่ยมันไม่ยุติธรรมสำหรับเขาเลยนะ เพราะว่าเขายังไม่อยากเลิกนะ แต่เขาก็ต้องทำใจยอมรับนะคะ แล้วก็ ถ้าคุณต้องการอะไร คุณอยากจะมีความสุข เพราะว่าคุณได้เป็นอิสระเนี่ย เขาก็ต้องยอมตรงนั้นนะ แล้วก็ไพ่เด็กถือกระทานะคะ อย่างที่บอกค่ะ เป็นคนที่มีความคิดเป็นของตัวเองนะคะ เป็นคนหยิ่งมีศักดิ์ศรีนะคะ เขาก็ยังเป็น คนคนนั้นอยู่นะคะในเชิงบุคลิกแต่ว่าในเชิงของความรักแล้วเนี่ยเขายอมคุณแล้วนะคะแล้วก็มี3ถ้วยด้วยเขาหวังว่าจะได้พบเจอคุณในช่วงปีใหม่แบบนี้นะก็ อาจจะเป็นความรู้สึกลึกๆในใจที่อยากจะกลับมาได้พบได้เจอนะได้แสดงออกซึ่งความห่วงใยความรู้สึกที่ดีต่อกันอยู่นะคะ มาดูบทสรุปค่ะ5คทานะคะ ต่างคนต่างมุ่งมั่นนะคะที่จะ move on แล้วก็ไปทุ่มเทให้กับเรื่องของการงานซะเป็นส่วนใหญ่นะคะช่วงเวลานี้10ถ้วยที่กลับหัวความสัมพันธ์นี้เคยเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากนะคะบางคนอาจจะแต่งงานกันแล้วอย่างที่เมย์บอกแล้วก็มันต้องจบลงไปนะคะหรือว่าต้องเบรกกันไปนะก็ทำให้ทั้งสองฝ่ายก็รู้สึก เสียใจนะคะหรือว่าต้องใช้เวลาพอสมควรในการที่จะทำใจแต่ตอนนี้มันเริ่มดีขึ้นอย่างที่บอกนะคะแล้วก็สองดาบกลับหัวการเลิกรากันนะมันเป็นสิ่งที่ยากมากไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขานะคะแต่มันก็ต้องตัดใจนะคะเพื่อความสุขเพื่อตัวเองนะคะแล้วก็ The Temperance กลับหัวคุณสองคนนะอยู่ในช่วงเวลาของการที่จะต้องแยกกันก่อนอยู่ใครอยู่มันเพื่อไปพัฒนาตัวเองหรือว่าตกตะกอนทางความคิดนะเมย์มองว่าตัวเขาเองนะอยากที่จะปรับตัวหรือว่าทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นเพื่อที่ได้กลับมาแมทช์กับคุณอีกครั้งหนึ่งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของอนาคตนะคะไม่ใช่ช่วงเวลาที่อันใกล้ตรงนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะ คือเขาน่ะคิดถึงคุณมากนะแต่ว่าตัวคุณเนี่ยไม่มองว่าคุณอยู่ได้นะคะ เรามา เปิดไพ่ Oracle ด้วยนะคะ เช็คพลังงานความรักต่อเนื่องนะคะ โอ้โห reconciliation ขึ้น ก็ชัดเจนนะ ว่าเดี๋ยวจะต้องมีการกลับมาขอโอกาสอย่างแน่นอนอย่างน้อย1ครั้งนะแล้วก็ถ้าคุณจะถามไพ่ว่าถ้าให้โอกาสแล้วมันจะไปต่อกันได้ไหมไพ่บอกว่าได้นะคะให้คิดบวกไว้ก่อนนะคะแล้วก็ไม่ต้องพยายามควบคุมสถานการณ์อะไรมากเกินไปนะคะปล่อยวางนะถ้าอยากไปต่อกับคนรักเก่าจริงๆก็ต้องมีการปล่อยวางนะคะ เดี๋ยวเรามา เปิด Angel Answer กันต่อนะคะเป็นคำแนะนำอีกสำรับหนึ่งนะคะ ตอบไม่ได้นะคะว่าเมื่อไหร่ที่เขาจะกลับมานะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปพยายามที่จะ ควบคุมกะเกณฑ์อะไรนะคะเกี่ยวกับช่วงเวลาด้วยนะ Get more information นะคะ wait <laughs> be careful เนี่ยค่ะ wait ขึ้นมาบอกว่าให้รอนะคะถ้ายังอยากไปต่อกันก็ให้เวลาก่อน เดี๋ยวจะมีจุดเปลี่ยนนะที่ทำให้คุณสองคนเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นนะอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ get more information ก็คือทั้งสองฝ่ายจะต้องไปทบทวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างกันและกันนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวสองที่แบบอยากจะกลับมาง้อนะคะชาวมีนก็คุณก็ต้องทบทวนตัวเองเยอะนะคะแล้วก็ต้องรอเวลาด้วยจังหวะเวลาที่เหมาะสมที่จะกลับเข้ามานะคะ เดี๋ยวเราปิดท้ายกันที่ Love Message จากคนรักเก่านะคะข้อความ ที่เขาจะฝากถึงคุณมีนนะคะในเดือนนี้นะคะ I remember the day we met like it was yesterday เนี่ยเขายังคิดถึงคุณมากเลย แล้วเขาก็นึกย้อนกลับไปถึงวันแรกที่คุณและเขาได้เจอกันนะ เหมือนกับมันเพิ่งผ่านมาเมื่อวานเองนะคะ เขายังไม่มีทางลืมคุณได้แน่นอนนะคะ แล้วจดจำทุกอย่างรายละเอียดทุกอย่างเกี่ยวกับคุณได้หมดนะคะ ก็ให้เวลาหน่อยนะ ถ้ายังอยากที่จะมีกันและกันนะคะ ตอนนี้รักตัวเองไปก่อนนะค่ะ วันนี้ขอบคุณชาวมีนแล้วก็ชาวสองทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อยากเคลมพิมพ์น้ำรับได้เลย แล้วก็ถ้าอยากจะดูส่วนตัวนะเช็คพลังงานเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาสอบถามก่อนได้ค่ะ ยินดีนะ วันนี้ไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ